ค่ะขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงค่ะโครงการทำเทียนหอมดอกไม้ของเราน่าสนใจและอยากจะเข้าร่วมกิจกรรมนี้ไหมคะ
น่าสนใจนะครับ มันเป็นสิ่งที่น่าร่วมกิจกรรมนะครับผม เพราะหนึ่งคือมันหารายได้เสริมได้ แล้วก็สามารถนำไปประกอบอาชีพได้ครับผม
ครับน่าสนใจครับอยากเข้าร่วมกิจกรรมครับ
น่าสนใจค่ะ แล้วก็อยากเข้าร่วมกิจกรรมนี้ค่ะ
น่าสนใจค่ะ
น่าสนใจครับอยากเข้าร่วมครับ
ค่าวัสดุอุปกรณ์สำหรับการร่วมกิจกรรม ราคา 79 ถึง 89 บาทต่อชุด ราคานี้รับได้ไหมครับ
ราคารับได้นะครับเพราะว่าเป็นราคาที่เหมาะสมดีแล้วก็สำหรับที่จะทำผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ก็โดยรวมสามารถที่แบบจับต้องได้อะไรอย่างเงี้ย
รับได้แน่นอนค่ะ เพราะคิดว่าราคานี้ถ้าได้งานมาเนี่ยมันก็คุ้มค่าเกินราคานะคะ
เป็นราคาที่ไม่แพงค่ะถือว่ารับได้
รับได้นะครับ ราคาอยู่ในช่วงสมเหตุสมผลนะครับ ราคาพอจับต้องได้ครับผม
รับได้ครับถือว่าไม่แพงครับประหยัด
ค่ะและรู้จักหรือมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับการทำเทียนหอมดอกไม้มาก่อนไหมคะ
ก็พอจะรู้จักค่ะ
ไม่เลยครับผม ก็เลยต้องการจะศึกษาหาความรู้ครับ เผื่อนำไปต่อยอดได้ครับผม
สำหรับเทียนหอมนี่ยังไม่เคยทำนะคะแต่ว่าเคยทำเป็นเทียนเจลอะค่ะก็เลยสนใจเทียนหอมด้วยเหมือนกัน
พอมีความรู้อยู่บ้างครับส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบงานประดิษฐ์ต่างๆที่เกี่ยวกับแบบนี้ครับมันทำให้รู้สึกว่ามีความเป็นธรรมชาติ
ก็รู้จักครับพอมีความรู้ครับ
มีอะไรที่สนใจหรืออยากเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการทำเทียนหอมดอกไม้หรือไม่ครับ
ก็สนใจครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่ประดิษฐ์ขึ้นเองครับอยากจะลองทำเหมือนกันครับ
ส่วนตัวแล้วไม่มีความรู้ทางด้านนี้เลยแต่พอได้ยินโครงการและโปรเจกต์เนี้ยมันเริ่มที่แบบเราอยากทำเป็นบ้างแล้วเราก็อยากจะแบบว่าหาความรู้เพิ่มเติมว่าทำยังไงผลิตยังไงออกมาเป็นผลลัพธ์ที่ดีครับ
เป็นการปรับแต่งกลิ่นนะคะเพราะว่ามันเทียนหอมเราชอบอยู่แล้วเวลาเดินผ่านอะไรแล้วเขาจุดเนี่ยมันหอมๆก็เลยอยากรู้ว่าการแต่งกลิ่นของมันต้องทำยังไงมั่ง
มีความสนใจครับผมต้องการการเรียนรู้การขึ้นรูปเทียนหอมครับแล้วก็การแต่งกลิ่นแต่งสีอะไรประมาณนี้ครับผม
อยากรู้เพิ่มเติมแน่นอนค่ะ อยากจะให้มีกิจกรรมหรือว่าโครงการการทำเทียนหอมนะคะ
โครงการทำเทียนหอมดอกไม้ของเราตรงกับความต้องการหรือความสนใจของคุณไหมคะ
ตรงค่ะเป็นการเสริมความรู้ด้วยแล้วก็สามารถเป็นงานอดิเรกแล้วก็ถ้าทำเราทำดีๆก็สามารถเป็นรายได้ให้เราได้ด้วยค่ะ
ตรงความต้องการแน่นอนค่ะยุคนี้นะคะก็คือเป็นยุคของโควิดอะค่ะคนก็จะว่างงานมากขึ้นนะคะแล้วก็คนต้องการที่จะผ่อนคลายการทำเทียนหอมนี้ก็เป็นอะไรที่ทำให้เรามีรายได้เสริมด้วยแล้วก็ฆ่าเวลาในยามว่างนะคะ
ตรงครับ ครับผมเพราะว่ามีประโยชน์อย่างเช่นให้แสงสว่างนะครับแล้วก็ให้ปรับอากาศกลิ่นในห้องครับผมไล่ยุงได้ด้วยครับ
ก็ ไม่เคยคิดนะครับแต่ อย่างที่บอกครับถ้าพอรู้สึกว่า ได้มีการทำโครงการนี้ขึ้นมามันเลยแบบเรามีความอยากรู้อยากจะร่วมกิจกรรมมากๆเลยแบบ เราอยากทำบ้างเราอยากทำเป็นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า อาจจะไปใช้ตามบ้านครัวเรือนหรือว่าไปฝากทางบ้านครอบครัว ทำให้บ้านเราดูสดชื่นแล้วทำให้ดี มีหอมกลิ่นเป็นธรรมชาติอย่างเงี้ยครับ
ตรงต่อความต้องการครับผมเพราะเราสามารถ นำไปต่อยอดในการทำอาชีพได้ครับเป็นอาชีพเสริมและหารายได้เสริมพิเศษครับผม
ไม่ทราบว่าอยากจะแนะนำบอกต่อ หรือชักชวนคนอื่นมาร่วมกิจกรรมนี้หรือไม่ครับ
ส่วนตัวนะถ้าผมทำสำเร็จแล้วเนี่ย ก็แน่นอนผมต้องสอนและให้ช่วยกันทำ
แน่นอนค่ะถ้ามีคนรู้จักหรือว่าผู้อื่นนะคะก็อยากจะแนะนำแล้วก็อยากจะช่วยแชร์ต่อๆกันนะคะเชิญชวนให้มาร่วมกิจกรรมนี้นะคะ
ก็อยากจะแนะนำครับครับเพราะว่าสามารถสร้างอาชีพในอนาคตให้กับ คนที่ยังไม่มีอาชีพได้ด้วยครับ
ถ้ามีโอกาสหรือมีคนที่สนใจสอบถามมาก็จะมีโอกาสได้แนะนำเขาเหมือนกันเพราะเป็นความรู้ที่ควรเผยแพร่ค่ะ
ชักชวนครับและสามารถบอกต่อครับสามารถนำมาทำเป็นกิจกรรมในครอบครัวได้ครับ